ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอด เป็นวัดประจำหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดที่มีชื่อเดียวกัน และคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้น คาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพ.ศ. 2500 ค่ะ จุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดที่แลเห็นมาแต่ไกล คือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลือง ขนาดหน้าตักกว้างถึง 11 เมตร และมีความสูงถึง 18 เมตรค่ะ นอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบขอพร รูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะ ภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวด และหลวงพ่อเงิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะ และในวันนี้ทางรายการได้มีกิจกรรมงานบุญที่ได้เกิดขึ้นที่วัดตาลเจ็ดยอด มาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ซึ่งในขณะนี้ทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอด ได้ดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไต โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอด ต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะ ได้มาร่วมบุญร่วมกันสร้างอาคารฟอกไต โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่ค่ะ การให้และการแบ่งปัน นับว่าเป็นการสั่งสมบุญครั้งยิ่งใหญ่ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมแบ่งปัน ร่วมกันสร้างอาคารฟอกไต โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดด้วยกันนะคะ สอบถามข้อมูลวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 061-696-9544 086-258-8088 ค่ะ